สวัสดีครับเพื่อนๆผม NaiUndead นะครับ วันนี้พี่เดชก็อยู่กับเกม Ragnarok Online by Gravity ใน Sv.Chaos กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มากันแบบดึกๆแวบๆนะครับ มากันแป๊บหนึ่งอยู่ได้ไม่นานนะครับ มาพูดคุยกันสักเล็กน้อย คืออยากจะไลฟ์แล้วแหละ แต่ก็ late แล้ว late อีกนะครับ มี ธุระปะปาง <laughs> ช้าเลยนะ ก็ต้องขออภัย ทีนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เดชบอกก่อนว่าเราจะไป เพิ่ม EXP สักหน่อยนะครับ เก็บเวลกันสักหน่อยระหว่างที่จะได้คุยไปด้วย ก็จะไปมอลล็อกพีระมิดแหละนะครับ แล้วไปเก็บกับอะไรที่มัน <laughs> ไม่อันตรายมาก นะครับเวอร์ลิตแล้วกันนะฮะสักตัว สัก quest อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะอ่ะแต่งองค์ทรงเครื่องก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ไหม อ่ะโอเค193ไปครับ เราก็ไม่ได้ save ไอ้นี่นะ save warp พีระมิด พี่เดชว่าพี่เดชควรจะ save warp ที่พีระมิดได้แล้วแหละ เพราะว่าไปบ่อยเกิน ก็น่าจะเล่นบ่อยอะ กว่าจะไอเนี่ย กว่าจะ เลเวลสัก105จะได้ไปเก็บที่อื่นอย่างเงี้ยนะครับ quest Nightmare พีระมิดมันก็ดีอยู่อะ เดี๋ยวพี่เดช save warp ไว้หน้าพีระมิดเลย ไปทำ quest เวอร์ลิตสัก quest หนึ่งแล้วกันนะครับเวอร์ลิต20 ตัวทันอยู่แหละ ซึ่งจะบอกว่า โอ้โห วันนี้นี่หลายสิ่งมากนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็หลายสิ่ง คือเอาพรุ่งนี้ก่อนเรื่องดีๆก่อน พรุ่งนี้เนี่ยจะมีคือเมื่อวานที่ผ่านมาเกม Genshin Impact ก็มีอัปเดตนะ มีตู้ตัวละครใหม่ตู้ชายเข้ามา พี่เดชก็รอมานานแสนนานนะครับ กับตัวละครชายนี่คือเกม Genshin นะ เมาข้ามเกมนะครับ ก็เข้ามาเมื่อวาน ทีนี้พรุ่งนี้2เกมนะครับ อัปเดต Ragnarok ก็ปิดเซิร์ฟคืนนี้ใช่ไหมดึกๆ แล้วก็จะอัปเดต น่าจะเป็นเห็นว่าไอ้หมวกคอสซากุระเนี่ยจะหมดแล้วใช่ไหมจะหมดแล้วยังคุณสมบัตินะครับก็เสียดายจังเลยนะคุณสมบัติมันดีๆนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวเรารอดูคุยกันล้างผ่อนพรุ่งนี้ว่าจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะฮะหรือว่าไปติดตามช่องวีว่าก็ได้ยังไงเขาก็ทำแชทไอเนี่ยไอคลิปสรุปแน่นอนเลยนะครับหลังจากที่รายการเขาจบ พี่เดก็จะติดตามรายการอัปเดตของ Ragnarok จากช่องวีว่าอยู่ด้วยเมมโม่ปะ เรียบร้อยไป ซึ่ง <coughs> และก็มีอีกเกมหนึ่งจะอัปเดตก็คือ Cookie Run Kingdom เอาสิ คือบอกเลยอาทิตย์นี้เนี่ย3เกมที่พี่เดชเล่นเนี่ยอัปเดตหมดเลยนะ คือแบบ โหธุรกิจเกมเดี๋ยวนี้นี่ขยันสุดๆเลยนะเรียกว่าคือคุณจะดองอะไรไม่ค่อยได้นะคือคุณต้องอัปเดตแบบ ถี่มากนะครับ พี่ได้เดินผิดปะเนี่ยฮัลโหล อ๋อโอเคซึ่ง Cookie Run Kingdom เนี่ยอัปเดตใหญ่ด้วยเพราะว่าจะมีตัวละครคุกกี้ใหม่อย่างเพียววานิลาเป็นคุกกี้ที่พี่เดชชอบมากนะครับเป็นระดับแบบ legend นะระดับไฮโซที่ยังไม่เคยมีอ่ะเป็น1ใน5คุกกี้ในตำนานก็รู้สึกว่าเนาะชอบตัวละครนี้จังเลยนะครับเพราะพี่เดชชอบวานิลานั่นแหละนะครับ เราชอบสีขาวสีครีมอยู่แล้วดังนั้นคุกกี้เพียววานิลานี่คือแบบโดนมาก ก็คือพรุ่งนี้เหมือนกันก็คือบอกเลยพรุ่งนี้นี่2เกมเลยนะครับก็ต้องติดตามกันดูว่าแร็กนาร็อกก็ดีรับ quest ไว้นะครับ อ่ะรับไว้2อันเลย โอเคปะ ก็คือจะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ฮะ อ๋อมีมอนเข้าไป อ๋อโอเค ดังนั้นอันนั้นก็คือเรื่องอัปเดตเกม แล้วก็เรื่องที่สำคัญกว่านั้นนะฮะเรื่องที่เรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่ของวันนี้เลยนะวันนี้เราจะไม่ลงชั้น2นะเราอยู่ชั้น1แล้วกันนะครับหาเวอร์ลิต ก็คือ โควิด นะเราหาเวอร์ลิตแต่เรากำลังจะพูดเรื่องโควิดใช่ปะ คือวันนี้เนี่ยนอกจากมีจำนวนผู้ติดเชื้อกลับมาแบบสูงมากนะครับแล้วก็ เราก็เพิ่งจะแบบหลังจากไม่ได้ติดตามข่าวมานานอ่ะก็ต้องกลับมาดูเรื่องว่าอะไรนะมีเที่ยวผับเที่ยวบาร์แล้วก็มีการแพร่ระบาดกันเยอะจากคนที่แหล่งท่องเที่ยวกลางคืนหรอ อะไรแบบนี้นะครับก็ตกใจเหมือนกัน คืออาจจะรู้ช้าไปหน่อยสมัยก่อนเนี่ยจะติดตามแบบกว่านี้นะครับหลังจากมันอะไรอะไรมันซาลงไปเยอะเราก็ไม่ค่อยได้ติดตามรายวันเหมือนเดิมแต่ก่อนนี้ดูคุณหมอทุกวันเลยนะ แล้วก็ ก็เลยกลายเป็นว่าเอาเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็มีทั้งคนมีชื่อเสียงที่ติดโควิดหลายคนนะครับเมื่อกี้ก็มีนักร้องท่านหนึ่งก็เพิ่งโพสต์ IG บอกว่าเขาติดอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบน่ากลัวแฮะแล้วที่บริษัทพี่เดชก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าให้ work from home นะฮะตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปซึ่งก็กลายเป็นว่าอ่ะกลับมา work from home อีกแล้วนะครับแล้วก็ เราก็เลยจะไปฟิตเนสไม่ได้นะเพราะฟิตเนสพี่เดชจะอยู่ที่ทำงาน จริงๆที่ฟิตเนสก็แอบรู้สึกว่าเสี่ยงอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนที่เล่นฟิตเนสเนี่ย จริงๆเขาจะมีนโยบายให้ใส่แมสหน้ากากพลาสติกอย่างน้อยนะคือถ้าไม่ใส่หน้ากากผ้าก็ต้องใส่ไอ้ face shield นะครับที่มันจะห่างหน้าหน่อยอ่ะมันก็หายใจอะไรได้แต่ก็มีคนที่เขาไม่ใส่ด้วยนะ ดังนั้นคือความจริงอ่ะนโยบายที่บอกอ่ะมันไม่ได้ ควบคุมได้จริงเพราะว่าก็บางคนเขาก็อาจจะ รู้สึกอึดอัดไม่อยากใส่อะไรเงี้ยนะครับที่เป็นแมสไอ้หน้ากากพลาสติกอ่ะ ซึ่งพี่เดชจะใส่ตลอดพี่เดชใส่2อันเลย คือเทรนเนอร์ยังถามว่าแบบหายใจออกเหรอพี่อะไรเงี้ยแต่พี่เดชใส่คู่เลยนะเพราะเรากลัวนะครับแล้วเราก็ไม่อยากหนึ่งถ้าเราไม่อยากให้เราไปเป็นต้นเหตุแพร่เชื้อให้ใครแล้วก็ไม่อยากติดด้วยนะครับทั้งสองอย่าง ก็เลยแบบ รู้สึกว่ายิ่งช่วงนี้มีการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบคนที่ไปใช้บริการอาจจะมีบางคนที่มีความเสี่ยงหรือมีเชื้อจากไอการแพร่กระจายที่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นเนี่ย พี่เดชก็รู้สึกว่าเราไม่ไปเสี่ยงดีกว่านะครับแล้วก็คิดว่าไม่ใช่แต่พี่เดชคนเดียวหรอกลูกค้าฟิตเนสหลายๆคนเองก็อาจจะเลิกไปช่วงนี้เหมือนกันจากความกลัวก่อน เพราะว่าสไตล์ของจริงๆสไตล์ไทยๆเราก็คือเวลามีแบบ มีเรื่องขึ้นมาก็จะค่อนข้างแบบตื่นตัวกันรวดเร็วแหละนะครับแล้วก็จะกลัวกันไปเร็วกันก่อนนะดังนั้นช่วงนี้ก็เรียกว่าคนคงจะ ซบเซาจริงๆพี่เดชว่าพี่เดชช้าแล้วนะเพราะว่า วันนี้คนไปทำงานน่ะรถที่ขับไปก็น้อยนะครับคนกินข้าวฟู้ดคอร์ทอะไรต่างๆก็น้อยคือเหมือนกับคนอื่นอ่ะเขาหยุดไปตั้งแต่วันนี้แล้ว ไอ้เราอ่ะไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับก็ยังไปอยู่จนกว่าจะมารู้ข่าวที่แบบอ้าวโอ้วุ่นวายขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ก็เหมือนเช้าอ่ะเขาไปวัน นะฮะจริงๆวันนี้คือปกติที่จอดรถเนี่ยช่วงเดือนเมษายนนี่คือจะเต็มเพราะว่า เขาก็ประกาศให้กลับมาทำงานกันอย่างเต็มที่ แบบ full scale เลยไม่ต้อง work from home แล้วนะเดือนเมษาอะไรเงี้ยซึ่งกลายเป็นว่า ทำอยู่ได้ยังไม่ถึง10วันนะฮะ รถที่จอดรถนี่อย่างแน่นถ้าไปช้าเนี่ยบางทีแบบเกือบไม่มีที่จอดรถอะ แต่อยู่ดีๆเอ้าวันนี้ว่างซะแล้วนะพี่เล็กก็เอ้า ทำไมว่างทำไมว่างแฮะอ๋อที่แท้มีเรื่องนี่เองนะฮะ ก็เลยต้องกลับมา work from home อีกนั่นแหละ นะครับ ดังนั้นก็ ด้วยประการฉะนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆ พี่เดนไม่ได้อยาก work from home เลย เพราะว่า งานของเราได้เจอคน ได้เจอน้อง ได้เจอทีมงานมันดีกว่า นะครับ แล้วก็คือพี่เดนชอบทำแบบเจอตัวมากกว่า แล้วก็ อยากออกกำลังกาย อยากไปฟิตเนสนะครับ อย่างที่บอกว่าได้กลับมาเล่นฟิตเนสมา training อย่างจริงจัง แล้วเนี่ย ก็ดีเลยสุขภาพก็ดีต่างๆนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวช่วงที่ work from home เมษาเนี่ย ที่ไม่สามารถจะไปฟิตเนสได้อะ ก็จะเล่น Ring Fit ให้แบบเป็นประจำขึ้น เพราะจริงๆพี่เดชก็เอา Ring Fit กลับมาเล่นแล้วนะครับ ในแบบวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ จะ เอามาเล่นด้วยเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่านะครับ มาทดแทนกัน ที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย เพราะว่าจริง Ring Fit เนี่ยถึงไม่ได้ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ แต่ว่าก็ burning ได้เป็น cardio ได้ดีเหมือนกัน ประมาณนี้นะฮะ ก็เลยรู้สึกว่ามันมีเรื่องทั้งเรื่องดีๆ อย่างเกมอัปเดตที่พรุ่งนี้เราจะติดตามกัน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงต้องดูอีกอะว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ สถานการณ์ ผลยอดคนติดจะเป็นยังไงอะไรต่างๆ คือรู้สึกว่าวันนี้นี่มีแต่โผล่แบบ โผล่หางอะของสัญญาณว่าแบบคนนั้นเป็นคนนี้เป็นอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนส่ง ข้อมูลสถานที่เสี่ยงมาให้ ซึ่งแบบโอ้โห เป็น10หน้า คือพี่เดชรู้สึกแบบอะไรมันจะเยอะขนาดนั้น คือเหมือนที่ไหนที่ไหนในกรุงเทพก็มีโซนเกี่ยวข้องกับพื้นที่เสี่ยงเต็มหมดเลยนะ ยังไงก็ทุกคนระมัดระวังนะครับ แล้วก็รักษาตัวให้ดีกันด้วยนะ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ แล้วก็มีคุณหมอท่านหนึ่งก็ได้พูดไว้พี่ได้ไปฟังใน Clubhouse นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์จริงๆ ก็คือเรื่องของการ รักษาสุขภาพด้วย นะครับ ตั้งแต่การทำให้ตัวเราแข็งแรงนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่ดี นะครับ แล้วก็ฮัลโหล กินอาหารที่ดีนะครับ แล้วก็ วิตามินเสริมหรือวิตามินซีอ่ะมันดีนะ ก็คือถ้าเรามีก็ควรที่จะทานบ้างนะครับ เสริมให้มันเราได้รับสารอาหารวิตามินอะไรให้มันครบนะครับ ถ้าเรากินอาหารไม่หลากหลาย ก็เรียกว่ามันช่วยได้นะครับ แล้วก็ออกกำลังกายนะครับ ก็ดีเหมือนกัน คือไม่ใช่แต่ว่าแบบ เขาบอกว่าไม่ใช่แต่แบบหวังแต่พึ่งจากวัคซีน จริงๆแล้วว่าการทำสุขภาพร่างกายเราให้แข็งแรง พักผ่อนหรือว่ากินอะไรที่ดี อะไรที่ไม่ดีแต่สุขภาพก็เลี่ยงเนี่ย มันช่วยนะครับ แล้วมันช่วยได้มากกว่าด้วยอะไรเงี้ย ก็คือร่างกายเราแข็งแรงมีภูมิคุ้มกัน มีภูมิต้านทานที่ดี ก็จะดี ส่ง quest ก่อน ได้ 300,000 กับ 100,000 จ็อบโอเคครับก็ถือวันนี้มีความคืบหน้าเนาะ อะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะ ไอ้คอร์สซากุระนี่จะจากเราไปแล้วเหรอ หมายถึงคุณสมบัติของมันนะ จริงๆมันเหมือนแบบ quest รายวันที่แบบ วันละ 300,000 เนาะถ้าเราทำแล้วเรารู้มาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมีกิจกรรมคูณเซิร์ฟนะครับเพราะว่าไอกิจกรรมตีบอสบน Facebook อะไรของเขา <laughs> เป็นกิจกรรมที่ง้องแงงมากนะในมุมมองของพี่เดชก็จะทำให้เราได้คูณเซิร์ฟทุกเซิร์ฟน่าจะ 50 เปอร์นะครับอาทิตย์หนึ่ง เริ่มตั้งแต่หลังอัปเดตเซิร์ฟพรุ่งนี้ดังนั้นก็ เตรียมตัวเก็บเวลกันได้นะครับใครจะเก็บเวล ก็มีเซิร์ฟคูณให้ ก็คงจะเป็นอาทิตย์ที่เราจะได้ EXP สัก 350,000 450,000 อะไรแบบนี้จากการตีเวอร์ลิต ก็ดีนะครับซึ่งถ้าทำทุกวันใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณแบบ3 ล้านได้ไหม3 ล้านกว่า4 ล้านอะไรเงี้ยก็หวังว่าจะดีนะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแหละนะฮะเลเวลจาก101ไป102ไป103ค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะครับเนี่ยวันนี้ก็ มาไลฟ์ทักทายกันแบบแวบๆเร็วๆจริงๆเลยนะครับ ก็ สักหน่อยมาสักหน่อยนะครับรู้สึกอยากมารับ EXP เพิ่มสักนิดนึงแล้วก็ มาพูดคุยอัปเดตอะไรไว้สักหน่อยนะครับแล้วก็ ฝากความเป็นห่วงเป็นใยถึงทุกๆคนด้วยนะครับก็ระมัดระวังตัวให้ดีหลีกเลี่ยงให้ห่างจากโควิดนะทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับ โอเคยังไงคืนนี้ stream นี้ก็พี่เดชขอลาไปก่อนอย่าลืมพี่เดชทำคลิป รีวิวเรื่องของคาร์ดินาลเอาไว้นะครับทั้ง skill tree หรือว่าผัง skill ทางผ่าน การอัพ skill คาร์ดินาลแล้วก็ รีวิว skill คาร์ดินาลทุก skill เอาไว้เป็น2คลิปนะครับอันนึงปกขาวนึงปกเขียวก็ดูคู่กันได้อยู่ในช่อง NaiUndead นะครับก็ใครสนใจอยากรู้ว่าอาชีพพระสายคลาส4เนี่ยมันเป็นยังไงมีอะไรยังไงก็พี่เดชก็ไปรวมข้อมูลมานะครับแล้วก็มาทำรีวิวให้ดูก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์แล้วก็ได้เห็นมีแรงบันดาลใจนะในการที่จะเล่นต่อแล้วก็เก็บเลเวลเพื่อที่จะรอวันที่คาร์ดินาลจะเข้าไทยซึ่งก็น่าจะภายในปีหน้านะครับอาจจะปลายปลายปีแหละนะครับก็ภายในช่วงเนี่ยไม่เกินเขาบอกไม่เกิน2ปีจากที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าน่าจะได้จับต้องได้ทดลองเล่นกันโอเคไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน stream หน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ